สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกับเรือร้านพชรัตน์ไฟร์เบอร์กล๊าสนะครับผม วันนี้นะครับมานำเสนอเรือไฟเบอร์กล๊าสขนาด 18 ฟุตนะครับผม เรียบนอกเรียบในนะครับผม เป็นเรือ 2 ชั้นนะครับ ตัวเรือกว้าง2เมตร20เซนนะครับผม สูง 85 เซนนะครับผม ตอนนี้ราคาเรือนะครับผมลำนี้เฉพาะเรือเปล่าๆนะครับผมไม่รวมสแตนเลสเทรลเลอร์นะครับผม ขายอยู่ที่ 120,000 บาทครับผม ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกทีนะครับผมเรือพร้อมใช้งานไม่มีเครื่องยนต์นะครับผมราคาจบอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับผม ตัวเรือนะครับผมกว้าง2เมตร20เซนนะครับ นี่เป็นห้องสมอนะครับภายในตัวเรือ ตัวเรือนะครับผมมีที่นั่งครับ อยู่ข้างหน้าป้อม control นะครับผม ทางร้านนะครับผมติดแผ่นกระจกอะคริลิกให้นะครับ ถังน้ำมันสามารถเก็บ ใต้ป้อมนะครับได้ถึง120 ลิตรนะครับ มีห้องขังเหยื่อในตัวนะครับผม นี่เป็นห้องขังเหยื่อนะครับ ภายในนะครับเป็น ปูกันลื่นนะครับผมลายใหญ่นะครับเตรียมลำนะครับผม ด้านหลังนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับ ตัวเรือกว้างนะครับผมสามารถเดินได้รอบลำเลยนะครับผม ข้างหน้านี้ก็สามารถเป็นห้องเก็บของได้เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เรือของทางร้านนะครับผมเป็นเรือสั่งทำนะครับผม pre-order นะครับผม เป็นเรือมือหนึ่งนะครับผมรับประกัน1 ปีครับผม สามารถเลือกสีได้นะครับผม ตัวเรือไฟเบอร์กล๊าสขนาด 18 ฟุตนะครับผม กว้าง2เมตร20เซนนะครับผมสูง 85 เซนนะครับ เกาะเครื่องยนต์ได้ตั้งแต่ 90 ถึง 115 แรงนะครับผม กว้างขวางนะครับผมแข็งแรงนะครับ ตัวเรือรับประกัน1 ปีครับผมไม่ต้องกลัวเลย เรือไฟเบอร์กลาสขนาด 18 ฟุต กว้าง 2 เมตร 20 เซน สูง 85 เซนนะครับผม ราคาเฉพาะตัวเรือ 120,000 บาท ถ้ามีราวสแตนเลสด้วยหลังคาผ้าใบพร้อมเบาะเทรลเลอร์นะครับผม ราคาจบอยู่ที่ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my.